สวัสดีครับ การลดหย่อนภาษีเปรียบเสมือนตัวช่วยที่กฎหมายมอบให้ เพื่อทำให้เราจ่ายภาษีน้อยลงอย่างถูกวิธี ลองนึกภาพตามง่ายๆครับ สมมุติว่ารายได้ทั้งปีของคุณคือเค้กก้อนใหญ่ ก่อนที่รัฐจะมาคำนวณว่าจะต้องเก็บภาษีเท่าไหร่ รัฐอนุญาตให้คุณหั่นเค้กบางส่วนออกไปก่อนได้ ส่วนที่หั่นออกไปนี้เรียกว่าค่าลดหย่อน เมื่อเค้กเล็กลง ส่วนแบ่งที่รัฐจะเก็บภาษีก็จะน้อยลงตามไปด้วย สรุปง่ายๆ คือ ค่าลดหย่อนภาษี คือรายการค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราสามารถนำไปหักออกจากรายได้รวมของเราได้ทำให้เงินได้สุทธิที่ใช้คำนวณภาษีลดลง ส่งผลให้เราเสียภาษีน้อยลงนั่นเอง รวมรายการลดหย่อนภาษียอดฮิตแบ่งตามกลุ่ม เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น เราสามารถแบ่งรายการลดหย่อนภาษีออกเป็นกลุ่มๆได้ดังนี้ครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ดูแลตัวเองและครอบครัว เป็นสิทธิพื้นฐานที่มอบให้สำหรับภาระส่วนตัวและครอบครัว ค่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท ทุกคนที่ยื่นภาษีจะได้รับสิทธินี้ทันที ค่าลดหย่อนคู่สมรส หกหมื่น บาทสำหรับคู่สมรสที่จดทะเบียนและไม่มีรายได้ตลอดทั้งปี ค่าลดหย่อนฝากครรภ์และทำคลอด หักได้ตามที่จ่ายจริง แต่สูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อการตั้งครรภ์ ค่าลดหย่อนบุตร บุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายหักได้คนละ สามหมื่น บาท บุตรคนที่ สอง เป็นต้นไปที่เกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หักได้คนละ หกหมื่น บาท ค่าลดหย่อนเลี้ยงดูบิดามารดา หักได้คนละ สามหมื่น บาทสำหรับพ่อแม่ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี กลุ่มที่ สอง ประกันและการลงทุนเพื่ออนาคต เป็นกลุ่มที่ช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงิน ไปพร้อมๆกับการประหยัดภาษี เบี้ยประกันชีวิตทั่วไป หักได้ตามที่จ่ายจริง แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท กรมธรรม์ต้องมีอายุคุ้มครอง สิบ ปีขึ้นไป เบี้ยประกันสุขภาพหักได้ตามที่จ่ายจริง แต่สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าพัน บาท และเมื่อรวมกับเบี้ยประกันชีวิตทั่วไปแล้ว ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยกู้ยืมซื้อบ้านหักได้ตามที่จ่ายจริง แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พี วี ดี กบข กองทุนสงเคราะห์ครู หักได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง และสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ หักได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษี แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท กองทุนรวมเพื่อการออม เอส เอส เอฟ หักได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษี แต่ไม่เกิน สองแสน บาท เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญหักได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษี แต่ไม่เกิน สองแสน บาท ข้อควรรู้เมื่อรวมเงินลงทุนในกลุ่มการออมเพื่อเกษียณ พี วี ดี กบข อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ประกันบำนาญทั้งหมดแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท กลุ่มที่ สาม การให้และการช่วยเหลือสังคม เงินบริจาค การบริจาคไม่เพียงแต่ได้บุญ แต่ยังนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วย เงินบริจาคทั่วไป เช่น บริจาคมูลนิธิ วัด สภากาชาดไทย สามารถหักได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินได้หลังหักค่าลดหย่อนอื่น ๆ แล้ว เงินบริจาคเพื่อการศึกษา กีฬา และโรงพยาบาลรัฐ เป็นการบริจาคที่ได้รับการส่งเสริมเป็นพิเศษ สามารถนำมาหักลดหย่อนได้ สอง เท่าของจำนวนเงินที่บริจาคจริง การทำความเข้าใจรายการลดหย่อนเหล่านี้ จะช่วยให้คุณวางแผนการเงิน และภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เติมความรู้ให้เต็มใจกับความรู้ดีๆ จากความรู้ดีๆ จากครูโอ PayPoint.